นี่พี่น้องฝนตกเบิง
ไปสิให้
ข้าวเจ้าวันนี้มานอนข้างล่างตั้งนานแล้ว
นอนซะบ้างนะลูก
ไอ้ มันหนีออกจากห้องมันให้ผมแหนไปนอนกับยายวันมันหนีออกจากห้องมาแบบนี้ ตากฝนมาแลนมาหาพ่อมันฝนตก มันมานอนน้ำผู้ใดเด้ นั่นพ่อนั่นบอกมันนอนกับพ่อใช่ไหม มาย่อมครับมันหนีออกจากบ้านแล้วฝนก็ตกตอนเนี้ย แล้วก็เปียกแล้วจะเป็นไข่ตายก่อนมาเนี่ย ไม่มาเช็ดทางนี้ไม่เช็ดทางนู้น ไม่เช็ดทางนู้นมาเช็ดทางนี้มา ไหนมาอ้อนอ้อนยังไงอ้อนยังไงอ้อนพ่ออ้อนยังไงอ้อนยังไงอ้อนยังไงอ้อนอ้อนอ้อน อ่ะมุดมุดมาอ่ะอ้อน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  อ้อนอ้อนเอ้ยน่ารักกันเลยกับเจ้า อ้อนพอมัน ไหนเช็ดเดี๋ยวเช็ดก่อนแล้วก็ทำท่าสวิมมิ่งนะ อ้อนอ้อน ใครทำแบบเบอร์ใครทำนะ เปียกแล้วสิเป็นใครแล้วสิตายก่อนพอมึง เอาเวอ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  มันบ่ไปนอนหม่องอื่นเลยครับมันนอนน้ำพอมันเป็นแล้ว เฮ้ยสกปรกบักเท้า บักเท้า อย่าเลียอย่าเลีย อย่าเลียอย่าเลียเอาเวอเวอเวอเอาเวอ เอาเวอ ไหน ไหนไงท้องเช็ดกัน นี่แหละครับมันอ่อนพอ เอาอ่อนพอ ไอ
ทำหมดแล้ว
ออกมา ดึกๆฝนกระตก ไม่อยู่ในบ้านมันตัวย่ายว่ามันโกหกยายว่ามันปวดเยี่ยวครับมันก็แลนออกมาตากฝนมาฮะเลย มันรู้ว่าพอท่านแน่นอน ตัวอื่นมันขาดพอได้ตัวนี้ขาดไม่ได้เป็นแหลกคิดแทนกันเลยเนาะเพราะเราขาดกันไม่ได้ เอา เอาดิ ไหนทำยังไง ไงท้องไงท้อง ไงท้องทีนี้จะเช็ดทางนี้พลิกแมงมุม ไงท้องไงท้อง ไงท้องทีนี้ พ่อจะเช็ดให้ไป เบิ่งรถ สบายปากน้ำไง แห้งแล้วไปเข้าไปในบ้านรอไปเดี๋ยวพ่ออาบน้ำแล้วพ่อเข้าไปในห้องนอนด้วย ไปไหม ไปไหม ไป ว้า เข้าแล้วครับ6 ปีแล้ว ดึงดึงดึงบักเท้า บอกดิบอกดู ลาบะเบงดูลาบะเบงดูลาบะเบงลาบะเบง
โอ
ลาบะเบง้ ลาบะเบงอ่ะลาบะเบงลาบะเบง
โอ้ทาโตโน่มาเลยทาโตโน่ ทาโตโน่ ปักแก้วมึงไปเบิ่งไอ้โตโน่ไหลมันมา
นอนพ่อเป็น
โอ้
ไปเสร็จแล้วสะอาดแล้วลุกทีเนี้ย เข้าบ้าน เปิดแอร์ให้ในห้องแล้วมา ตามมา ระวังเลื่อนระวังเลื่อน มา เดี๋ยวเข้ามาห้องทางไหน ไปส่งมันกัน เดี๋ยวรอพ่อก่อนเดี๋ยวพ่ออาบน้ำเสร็จแล้วเจ้าเดินตามมา ไม่ใช่ ห้องนี้ เออ รอนี่มึงอย่าได้มึงลงกับไปรถ พูด รออยู่นี่นะเดี๋ยวพ่ออาบน้ำแล้วพ่อมานะ
บุ๋ย เอาคือหูจะคว่ำแถวะ
เข้าใจไหมโอเค โอเคก่อน เนี่ยมือมาเออรอนี่ โอเคหอมแก้มก่อนจุ๊บ ใช่มาเกี้ยงมาแหวน คำปื๊ด รอนี่นะ ที่นอนสกปรกไม่ได้เกี่ยวกับผมเด้อมั่นทาง